คุณคิดว่าความขี้เกียจเป็นสิ่งที่ดีไหมครับ เราเติบโตมาจากความรู้สึกที่ได้รับการสั่งสอนมานะว่าอย่าขี้เกียจ ทีนี้ครับผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งพาดหัวไว้ได้อย่างน่าสนใจมากนะครับ ความขี้เกียจเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ วันนี้นะครับผมจะลองมาชวนคุณคิดตาม ว่าเราสามารถนำความขี้เกียจมาใช้ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้หรือไม่นะครับ วันก่อนผมไปร้านหนังสือนะครับ แล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ ชื่อว่า Systematic Laziness นะครับ ขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์ ขยันแบบมีทิศทาง ซึ่งผู้เขียนนะครับก็คือถ้าพูดชื่อหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ คุณยานวุฒิ จันยหารขออภัยนะครับ ถ้าออกเสียงผิดนะครับ แต่ว่าถ้าผมพูดชื่อนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนก็คือพี่เอสเจ็ดวินะครับ เจ้าของเพจที่เราติดตามโฆษณาแบบแรปเปอร์เป็นประจำ วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy นะครับ จะมาแนะนำนะ เรียกว่ามารีวิวหนังสือเล่มนี้บางส่วน ต้องบอกกันว่าหนังสือเล่มนี้อ่านสนุกเข้าใจง่าย เพราะว่าพี่เอสนะครับเขาบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาก็ขี้เกียจเขียน ก็เลยเขียนให้มันเข้าใจง่ายมากๆ ประกอบกับว่าวันก่อนผมฟังพี่เอสนะครับกับคุณโคดี้สัมภาษณ์ใน Secret Sauce นะครับ ซึ่งพี่เอสเนี่ยจะย้ำเสมอว่าจริงๆพี่เอสเป็นคนขี้เกียจ แต่ที่เขาต้องขยันเนี่ยเพราะว่าเขามีสาเหตุนะเขามีลูกเขาอยากจะต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งไว้สำหรับส่งเสียให้ลูกเขาเรียนต่อจนจบ ทีนี้ความขี้เกียจของเขาเนี่ยเราเรียกว่าขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์เขาทำกันอย่างไรนะครับ หนังสือเล่มนี้ สำนักพิมพ์น่าจะชื่อว่า Shortcut นะครับ หนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นสองส่วนหลักๆเลยนะครับ ส่วนแรกก็คือขี้เกียจอย่างมีระบบ และส่วนที่สองขยันแบบมีทิศทาง ส่วนที่สองเนี่ยคือการเล่า เบื้องลึกเบื้องหลังกว่าจะก่อกำเนิดมาเป็นเสือร้องไห้นะครับ ที่เป็น เพื่อนๆกวนพี่เอสเนาะมีพี่คัตโตะมีพี่โคดดี้มี อะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้มีสี่คนนะครับ พี่นัตตี้มั้งนัตตี้คัตโตะโคดดี้แล้วก็พี่เอสนะครับเขาก็เล่าว่าตั้งแต่เริ่มต้นเขาทำงานยังไงทำงานสไตล์คนขี้เกียจ คลิปวิดีโอแรกของเขาเนี่ยก็คือตัวกังนัมสไตล์นะครับ เอามาผันผวนเป็นคำว่ากำนันสไตล์แล้วก็มีคลิปให้ดู เป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เสือร้องไห้ดัง แล้วก็จะเล่าเรื่องที่มาของการสร้างเพจพี่เอสเจ็ดวิ กระบวนการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง Podcast ในวันนี้ผมไม่เล่าเรื่องนั้นนะครับ เรื่องนั้นจริงๆแล้วสนุกนะไปฟังเขาสัมภาษณ์ใน Secret Sauce ประกอบกับอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะเริ่มเข้าใจ พี่เอสมากขึ้นว่าไอ้กว่ามันจะออกมาเป็นคลิปแรปเปอร์ที่คุณรู้สึกว่ามันสนุกเนี่ยมันมีกระบวนการทำงานอย่างไร และเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยพี่เอสตุนความคิดสร้างสรรค์ไว้ได้อย่างไร แต่ว่าผมเนี่ยหยิบช่วง part แรกมาอ่านไอ้ขี้เกียจอย่างมีระบบเนี่ยอ่านประมาณสัก สามสี่ หน้า อ่านจบปุ๊บซื้อเลยต้องบอกอย่างนี้ซื้อเลย เพราะถ้าคุณนำความขี้เกียจมาใช้อย่างสร้างสรรค์นะครับ จริงๆแล้วคุณบิลเกตเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเขาจะจ้างเนี่ยเขาจะจ้างคนขี้เกียจที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่าเขาจะขี้เกียจทำงานซ้ำๆ ก็จะเขียนโปรแกรมทำอะไรที่มันทำให้งานเดิมๆมันรวดเร็วขึ้นได้ เพราะว่าเขาขี้เกียจ ทีนี้ พี่เอ็ดก็จะเล่าเรื่องแบบค่อนข้างจะง่ายนะครับ เป็นรูปการ์ตูนการ์ตูน ผมขอดึงบางส่วนมาเล่าให้คุณฟังในส่วนที่ผมชอบแล้วกันเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาพี่เอ็ดเปรียบเทียบได้อย่างดี เขาบอกว่าความขี้เกียจคือสารตั้งต้น เช่นอะไรครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ขี้เกียจเนี่ย มนุษย์จะสร้างสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อจะเอาชนะความขี้เกียจตัวเอง เช่น ขี้เกียจเขียน ก็ได้ปรินเตอร์นะครับ ขี้เกียจลุก ไปเปิดทีวีก็ได้รีโมท ขี้เกียจขึ้นบันไดก็ได้บันไดเลื่อน เพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูว่ามนุษย์เราเนี่ยสมมติขี้เกียจเดินทางเราก็ได้เครื่องบินถูกไหม ขี้เกียจเขียนจดหมายเราอาจจะได้โทรศัพท์ ดังนั้นความขี้เกียจมันมีสองรูปแบบนะครับ ขี้เกียจอย่างไร้จุดหมายก็คือนอนสังกตายอยู่บ้าน มันจะไม่เกิดการพัฒนา แต่ถ้าคุณขี้เกียจอย่างมีจุดหมาย มันจะเป็นการหาทางทำอะไรสักอย่างที่ให้ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมในเวลาที่รวดเร็วขึ้น แล้วมนุษย์ก็จะค่อยๆคิดออกว่า อ๋อ งั้นเราต้องสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นเราอยากจะติดต่อคนข้ามโลกแต่ไม่บินไปได้ไหม งั้นเราก็สร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมา ทีนี้เขาพาดหัวนี้ไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าขี้เกียจอย่างมีระบบเนี่ยคือการตั้งคำถามก่อนว่า ไอสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยอะไรบ้างที่ตัดทิ้งได้ อะไรบ้างที่จำเป็น อะไรบ้างที่จำเป็นต้องทำแล้วมาทำให้มันง่ายขึ้นได้ไหม คุณเคยถามตัวเองไหมว่าอะไรที่สามารถตัดทิ้งได้ในงานที่ทำอยู่ และทำให้งานเดิมมันง่ายขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าได้คุณค่อยไปหากระบวนการ ผมขอเล่าตัวอย่างจริงของที่บริษัทผมแล้วกันนะ หนึ่งใน core value ของบริษัทเราเนี่ย คือทำยังไงก็ได้ที่ทำให้งานเดิมเนี่ย มันรวดเร็วมากขึ้น เราเรียกว่า do less with more นะครับ ทำยังไงถึงทำงานน้อยลงแล้วได้ผลลัพธ์มากขึ้น หนึ่งในสิ่งที่เราค้นพบ ในอดีตนะ ผมใช้เวลาทำงาน เรียกว่ารายงาน เรียกว่า report เราต้องทำ report ให้กับลูกค้าทุกๆเดือนเนี่ยครับ ซึ่ง report เนี่ยมันเยอะมากเลย หลายสิบหน้านะครับ หนึ่ง report เนี่ยสมัยก่อนเราใช้เวลากันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง มันต้องสรุปรวบรวมข้อมูล capture มาแปะ คุณลองคิดดูนะ หนึ่ง report เราใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เราทำ report ให้ลูกค้าสมมุติว่ามี ห้าสิบ report เท่ากับเราใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนี้เท่ากับประมาณ สอง อาทิตย์ครึ่งเลยนะ สำหรับคนทำงานหนึ่งคน ซึ่งมันเสียเวลามาก ผมก็เลยตั้งโจทย์กับทีมนะครับ ผมบอกว่าผมอยากได้ report ที่ดีเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิม ในเวลาที่เร็วกว่าเดิมเนี่ยสิบเท่า เช่นของเดิมทำสองชั่วโมงใช่ไหมสองชั่วโมงก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ผมอยากให้ report ที่ผมได้รูปแบบใหม่เนี่ยเสร็จภายใน สิบสอง นาที เราก็ตั้งทีมงานนะครับ พัฒนาเรียกว่า innovation ภายในองค์กร จนกระทั่งตอนหลังเนี่ย ผมสามารถสร้าง report เหมือนเดิมนะฮะ แต่ดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่า report ของเดิมเนี่ยมันเป็น static นิ่งๆ ตอนหลังเราใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาที ห้า นาทีนะต่อหนึ่งเจ้าเราได้ report กึ่ง real time คือเราสามารถเปลี่ยนดูข้อมูลได้ทั้งหมดเลย ลูกค้าจะเห็นทุกอย่างการทำงานของเราอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาแบบ real time ตอนหลังเป็น real time แล้วเราเขียน Dynamic System ขึ้นมา ทำให้ลดระยะเวลาได้นะครับเป็นร้อยชั่วโมงต่อเดือนนะคุณ คุณคิดดูว่าปีหนึ่งคือพันกว่าชั่วโมง นี่คือความขี้เกียจของเรา แต่เราไม่ได้ขี้เกียจแล้วเรานั่งบ่นไง เราขี้เกียจอย่างมีระบบ เราหาวิธีการตัดทอน อันนี้ยกตัวอย่างนะ ที่อ่านแล้วชอบของพี่เอส กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่รู้สึกชอบมาก เขาพาดประโยคแบบนี้เลยครับ เขาพาดหัวว่าขี้เกียจแนะนำตัวให้ทำ branding อืม อ๋อ ถ้าคนรู้จักเราเราก็ไม่ต้องแนะนำตัวไง เขาเปรียบเทียบ อันนี้คือหน้าที่ผมเปิดมาอ่านเจอนะครับ อันนี้ถ้าใครเจอพี่เอสฝากบอกด้วยนะว่าหน้านี้โดนมากนะครับ เขาบอกว่า branding คือเครื่องทุ่นแรงสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่าว่าตัวเองเป็นใคร ถ้าแบรนด์ชัดเนี่ย ก็แนะนำตัวแทบไม่ต้องรู้ไม่ต้องพูดอะไรเลย ทุกคนก็รู้จักพี่เอสเจ็ดวิ รู้จักแบรนด์ รู้จัก character เขา เขาเปรียบเทียบว่า คุณว่าฉลามกับฮิปโปเนี่ยอะไรน่ากลัวกว่ากัน อ่ะคุณคิดว่าอะไรน่ากลัวกัน ใช่ไหม คุณว่าฉลามทำให้คนตายปีละกี่คน แล้วคุณว่าฮิปโปทำให้คนตายปีละกี่คน นี่แหละครับ พลังของ branding คือพี่เอสกำลังจะเปรียบเทียบว่าฉลามเนี่ย มันมีข่าวมีกระแสซ้ำไปสร้างหนัง มันมีหนังไหมล่ะหนัง แต่ก่อนหนังภาษาอังกฤษชื่อว่า Jaws นะครับมีหนังไหมชื่อฮิปโปอย่างเงี้ยจริงๆฮิปโปดุนะครับฮิปโปสู้จระเข้นี่เผลอๆฮิปโปชนะนะ แต่ฮิปโปไม่มีใครเอาไปทำ branding เอาไปทำ branding แบบน่ารัก ดูแบบน่ารักจริงๆฮิปโปเป็นสัตว์ดุร้าย แต่ฉลามเนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่ดุร้ายมากนะครับ คือในบางสารคดีเนี่ยมนุษย์ว่ายเข้าไปใกล้กับฉลามได้ แต่ฉลามเนี่ยถูกมนุษย์เอามาสร้างสรรค์ให้มันดูน่ากลัว ดังนั้นมนุษย์บางคนผมเองสมัยเด็กๆ กลัวถึงขั้นที่ว่าในทะเลที่เราลงไปเนี่ยมันต้องมีฉลามแน่เลย แม้ว่ามันจะตื้น ดังนั้นถ้าคุณทำ branding ให้มันชัด คนเขาจะรู้จักคุณตั้งแต่แวบแรกที่เห็นแบรนด์ของคุณนะนี่เป็นจุดที่เด่น ข้อที่สองที่ผมชอบก็คือเขาบอกว่าถ้าขี้เกียจแข่งให้เปิดเลนใหม่ เช่น ถ้าแข่งวิ่งร้อยเมตร โอ้โห คุณจะไปสู้กับอะไรเนี่ย เจ้าของสถิติก็คืออูเซียนโบลต์นะครับ วิ่งร้อยเมตร เก้าจุดห้าแปด วินาที คุณอยากจะเป็นแชมป์ร้อยเมตร คุณสู้เขาไหวเหรอ สู้ไม่ไหวหรอก ทำยังไงล่ะ เปิดเลนใหม่ งั้น คุณวิ่งแข่งร้อยเมตร พร้อมกับหมุนฮูลาฮูปไปด้วยได้ไหมล่ะ หรือแข่งร้อยเมตร พร้อมกับ moonwalk หรือแข่งร้อยเมตร พร้อมกับแบกน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ หรือแข่งร้อยเมตร พร้อมกับเลี้ยงลูกบอลบนหัวไปด้วยได้ไหมล่ะ ผมเล่าเสียนี้มันฟังดูตลก แต่เสียเนี้ยเป็น World Record อยู่ใน Guinness Book ก็คือเป็นสถิติโลก สถิติโลกวิ่งร้อยเมตร แต่ว่าเลี้ยงลูกบอลบนหัว เอากับเขาสิ ก็เป็นสถิติโลกได้ ดังนั้นถ้าคุณมีคู่แข่งอยู่ คุณไม่ต้องแข่งในเกมเดียวกันก็ได้ คุณก็สร้างกระดานขึ้นมาใหม่ แล้วคุณก็เป็นที่หนึ่งในเกมนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน กับอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่อ่านและโดน ขอเล่าใน Podcast นี้แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าขี้เกียจทำก็ให้คนอื่นทำ ว่ามันก็ฟังดูง่ายนะ ใช่ เขาบอกเลยว่าเมื่องานที่ต้องทำมันมีหลายส่วนเนี่ย ก็รวมเป็นทีมสิ ไม่ต้องทำคนเดียว เราเก่งอะไรก็ทำสิ่งนั้น แล้วเรื่องอื่นปล่อยให้คนที่เขาเก่งกว่าทำไป ซึ่ง พี่เอสเปรียบเทียบตัวอย่างนี้ได้ชัดมากก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยตั้งเยอะแยะ ที่ไม่ได้ทำเส้นบะหมี่เอง เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำทุกสิ่งของทุกอย่างเพื่อจะให้เราดีที่สุด เรานำของที่ดีที่สุด มาผสมผสานกัน เราก็สามารถเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดได้เช่นเดียวกัน คุณไม่ต้องทำทุกอย่าง คุณรู้ว่าคุณโดดเด่นอะไร ถนัดเรื่องไหน ในหนังสือเล่มนี้เล่าประมาณนี้เนาะ คุณหาสิ่งนั้นให้เจอ แล้วเรื่องอื่นๆที่คุณไม่ถนัด ผมเคยเล่าเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว เรื่องบัญชีก็หาบัญชีที่เก่งมาทำ Messenger ก็หา Messenger ที่ถนัดมาทำ การตลาด เรื่องนี้บางคนบอกว่าก็หาทีมงานการตลาดมาทำ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าการตลาดเป็นทักษะที่เจ้าของธุรกิจจำเป็นต้องรู้ในยุคนี้ บัญชีจำเป็นต้องรู้แต่ทำไม่เป็นเนี่ย หาพนักงานบัญชีทำได้ การตลาดจำเป็นต้องรู้แต่หาเอเจนซี่มาช่วยได้ คำว่าหาแปลว่าคุณต้องรู้ในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญก่อนนะ แล้วคุณต้องเข้าใจในสิ่งที่คุณไม่เชี่ยวชาญ เพื่อจะหาใครสักคนมาทำงานสิ่งนั้นแทนคุณ หนังสือเล่มนี้แอบแอบเปิดให้ดูนะ ถ้าใครดู YouTube นะครับ ตัวหนังสือมันจะดูเหมือนไม่ได้เยอะเลยนะ ใช่นะครับ ผมอ่านจบประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ ซึ่ง ข้อแรกนะครับ พอเราเห็นว่าหนังสือขี้เกียจเราก็ควรจะขี้เกียจอ่านใช่ไหม แต่มันได้ข้อคิดหลายอย่างมาก เขามีการให้โจทย์บางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์จริง พี่เอสเล่าว่าบางทีคุณก็ควรจะ เรียกว่าอะไร หลายคนเนี่ยทำหลายอย่างในชีวิต แต่ไม่รู้จักตัวเองว่าจริงๆแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จคุณควรจะหยุด เขาบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งในวงการดนตรีนะครับ เริ่มต้นเขากำหนดไว้เลยว่าเขาจะลองเล่นดนตรีหนึ่งปี ถ้าไม่ประสบความสำเร็จเขาจะเลิก ดังนั้นทุกคนควรจะมีขีดจำกัดของตัวเอง คุณต้องรู้ เส้นบางๆ ระหว่างคำว่าล้มเหลวกับล้มเลิกนะครับ คือล้มเหลวเนี่ยคุณลุกขึ้นมาใหม่คุณทำได้ แต่ล้มเลิกเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าคุณทำไปแล้วมัน ทำร้านกาแฟแล้วมันเจ๊ง ร้านที่หนึ่ง ร้านที่สองเจ๊ง คุณก็ต้องรู้ว่าคุณไม่ควรจะทำร้านกาแฟสมมตินะครับในตัวอย่าง เขาเลยบอกว่าบางทีคุณก็ควรจะขี้เกียจเจ๊ง บ้างก็ได้นะครับ คุณจะได้หยุดเป็น วันนี้เล่าเบาๆนะ เพราะหนังสือเล่มนี้เบาๆนะครับ แต่สนุกนะผมชอบมาก แล้วก็มี เรียกว่าอ่านแล้วเราเหมือนจะได้ยินพี่เอสมาพูดให้เราฟังนะครับ แนะนำแนะนำจริงนะ ซื้อให้ของขวัญปีใหม่เพื่อนๆก็ได้นะครับ ว่าถ้าเป็นคนขี้เกียจก็ลองไปขี้เกียจอย่างสร้างสรรค์ ขยันแบบมีทิศทางดูนะครับ ของพี่เอสเจ็ดวิ Systematic นะครับ Laziness ลองซื้อติดบ้านติดออฟฟิศหรือว่ามอบให้คนที่คุณรักนะครับ วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษเจ้าสุกุลนะครับ มารีวิวหนังสือสั้นๆ ให้ทุกคนฟังจาก Real Smart Academy ถ้าคุณอยากให้ผมรีวิวหนังสือเล่มไหน หรืออยากให้ชวนคุยเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ ว่า เรื่องรีวิวสบายๆ เบาๆ แบบนี้ถูกใจคุณหรือไม่ แล้วเราพบกันในโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ